สวัสดีครับ กลับมาพบกับ mercular รีวิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับสินค้า True Wireless สาย budget ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจากแบรนด์ OPPO นะครับ หลังจากรุ่นที่แล้วที่เป็นกระแสฮือฮาอย่างมากในรุ่นตัวท็อปอย่าง enco x ครับ ที่ไปจับมือกับแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกอย่าง Dynaudio ที่จุดเด่นเลยก็คือให้เสียงที่ดีมากๆ และเกินตัวจริงๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟังสำหรับสาย audiophile เลยครับ แต่รุ่นนี้นะครับออกมาราคาสบายกระเป๋าพร้อมไปชนกับตัวอื่นๆในตลาด จุดเด่นตัวนี้เลยก็คือฟีเจอร์ที่ให้มาไม่กักเลยนะครับ ทั้งบลูทูธ 5.2 ไมโครโฟนที่คมชัด โหมดตัดเสียงรบกวนตอนคุยโทรศัพท์ มี game mode ในตัวด้วยนะครับ ช่วยลด delay ระหว่างภาพกับเสียงได้ และคุณภาพเสียงที่บอกเลยว่าฟังแล้วยอดเยี่ยมมากๆนะครับ โดยทั้งหมดนี้มาพร้อมราคาเปิดตัวไม่ถึงพันที่ 999 บาท จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากแกะกล่องกันเลยนะครับ ภายในแพ็กเกจตัวนี้เขาก็จะมีตัวเคส ตัวหูฟัง แล้วก็มีจุกมาให้ 3 ไซส์นะครับ และเอกสารประกอบการใช้งานเท่านั้น ตัวนี้ต้องบอกไว้เลยว่าจะไม่มีสายชาร์จแถมมาให้ในกล่อง ซึ่งก็เป็นการลดต้นทุนและทำให้ตัวนี้ราคาถูกมากๆครับ สำหรับด้านดีไซน์นะครับ พื้นฐานการออกแบบต้องบอกเลยว่าทาง OPPO ให้มาแบบมินิมอลมากๆ ตัวหูฟังตัวนี้ก็เป็นแบบ in-ear มีท่อเสียงยื่นเข้าไปในหูเล็กน้อย ไม่มีตัวโลโก้ที่หูฟังเลยนะครับ ที่เราชอบเลยโทนสีเป็นสีเดียวกันทั้งหมดทั้งหูฟังและจุก 3 ขนาดที่เขาให้มาครับ สำหรับวัสดุตัวหูฟังตัวนี้จะเป็นพลาสติกใสขัดเงาเรียบๆ น้ำหนักอยู่ที่ข้างละประมาณ 4 กรัม นำไปใส่ดูก็ดูกระชับแล้วก็สบายดีครับ มาดูที่ตัวเคสกันบ้างนะครับ ตัวเคสทางเราถือว่าเล็กมากๆเลยครับ สามารถหยิบถือได้ด้วยมือเดียว วัสดุเป็นพลาสติกเหมือนกับตัวหูฟัง ด้านหลังจะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C การหยิบเก็บตัวนี้ที่ตัวฝาเคสและที่เก็บหูฟังก็จะเป็นแม่เหล็กเก็บพกพาได้สะดวกครับ มาดูจุดขายแล้วก็ที่คุ้มมากๆเลยก็คือเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับที่ระดับ IP54 กันน้ำกันละอองน้ำได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ตัวนี้ไม่สามารถนำไปจุ่มน้ำได้นะครับ เอาไว้ใส่ออกกำลังกายได้เหงื่อชุ่มๆ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่ตัวหูฟังใช้งานได้ต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง ชาร์จเพิ่มที่เคสได้อีก 3 รอบ รวมๆแล้วใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระยะการชาร์จเต็มๆนะครับจาก 0 ถึง 100% ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง และถ้าหูฟังแบตหมดก็นำไปชาร์จในเคสเพียง 15 นาทีก็จะใช้งานได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ในด้านของการเชื่อมต่อตัวนี้แค่เพียงเปิดฝาขึ้นมามือถือก็จะเจอทันทีแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าโหมดบลูทูธให้วุ่นวาย และสำหรับเทคโนโลยีการส่งสัญญาณตัวนี้จะเป็นแบบ Binaural Bluetooth ด้วย Bluetooth 5.2 ที่จะส่งสัญญาณตรงจากสมาร์ทโฟนเข้าสู่หูฟังทั้งสองข้างตรงเลยนะครับทำให้เชื่อมต่อได้เร็วและเสถียรกว่า ซึ่งการเชื่อมต่อหวังผลจะอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ และข้อดีเลยก็คือสามารถแยกใช้งานหูฟังข้างเดียวได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ สำหรับ codec ที่ตัวนี้รองรับนะครับ ก็จะมี 2 codec ก็คือ SBC และ AAC ที่เป็น codec มาตรฐานที่ทั่วโลกเขายอมรับแล้วก็ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ ฟีเจอร์เสริมนะครับ ตัวนี้ใจดีมากๆครับเขายังมี game mode มาให้ด้วยนะครับ ที่เวลากดใช้แล้วก็จะทำให้การ delay เนี่ยน้อยลง การใช้งานก็แตะที่หูฟัง 3 ครั้งก็จะเข้าสู่ game mode นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test กันให้ดูว่ามันจะ delay กันขนาดไหนนะครับ โอเคครับ นอกจากฟีเจอร์การเล่นเกมใน game mode แล้วทางแบรนด์ก็ยังเคลมมาเลยว่าตัวหูฟังเนี่ยใช้เทคโนโลยี DNN Model Base อัจฉริยะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยเสียง background อื่นๆ ถ้าไม่ดังมากเกินไปนะครับ ตัว AI ตัวนี้จะช่วยตัดเสียงรบกวนจากไมค์ออกไปได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงให้ชมกันเลยครับ
โอเคครับ ทดสอบเสียงไมโครโฟนเจ้า OPPO ตัวนี้เลยนะครับ เสียงที่รับได้ถือว่าคุณภาพดีทีเดียว ตอนนี้อยู่ในห้องที่เงียบๆ ไม่มีเสียง ambient อะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพไมค์ดีทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดู ambient ด้านนอกดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะทดสอบครับทดสอบ อันนี้เสียง ambient ไม่ได้ดังมากนะครับ เดี๋ยวผมลองเงียบๆให้ฟังดู โอเคครับ ตอนนี้น่าจะรับเสียงพูดได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ ambient ถือว่าไม่ดังมากลองให้มันดังกว่านี้ดูนะครับ อ่ะทดสอบครับทดสอบทดสอบครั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 บจริงๆก็เสียง ambient หายไปจริงๆครับแต่ว่าถ้า ambient ดังมากเสียงพูดก็จะบี้ไปตามด้วยนะครับ อ่ะทดสอบให้ดูคร่าวๆกันประมาณนี้ครับ
โอเคครับ และก่อนจะไปรีวิวเรื่องเสียงตัวนี้ เดี๋ยวเราขอสรุป key highlight เจ้า Oppo Enco Buds ให้ตามนี้ก่อนเลยครับ ในด้านของเสียงนะครับ เริ่มกันที่สเปคเลย ตัวนี้มาพร้อม driver ขนาด 8 มิลลิเมตรรองรับความถี่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ก็ได้มาตรฐานตามหูฟังทั่วไปเลยครับ ด้านของแนวเสียงตัวนี้จากที่เราลองฟังดูก็จัดว่าดีทีเดียวมากๆ มาโทนแบบอุ่นๆ warm ๆนะครับ โดดเด่นในย่านของเสียงเบส มาลูกค่อนข้างใหญ่โดดเด่นในเรื่องของแรงปะทะ การเก็บตัวของเบสจะอยู่ได้ระดับกลางๆ ไม่ได้เป็นเบสที่กระชับมาก เป็นเบสที่เน้นความใหญ่ฟังสนุก ใครที่ชอบเสียงเบสครับ เรียกได้ว่าน่าจะถูกใจแน่ๆ ส่วนย่านกลางก็จะเป็นโทนเรียบๆนะครับ ไม่ถือว่าพุ่งหรือเด่นมาก เสียงร้องจะกลืนๆอยู่กับดนตรี เป็นโทนเสียงกลางที่มนๆ ฟังง่ายฟังสบายครับ เสียงสูงก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะมาโทนแบบปลายมนๆ แต่ว่าจะพุ่งไปด้านหน้าเล็กน้อย เก็บตัวเร็ว ได้ยินรายละเอียดเครื่องดนตรียิบยับได้อย่างครบถ้วนครับ แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมาก ส่วนเวทีเสียงนะครับ ตัวนี้อยู่ในระดับกลางๆ ไปจนถึงแคบนะครับ แต่ว่าเขาแยกแยะ layer จัดวางเครื่องดนตรีได้อย่างเป็นระเบียบแบบกระชับกระชับนะครับ ภาพรวมก็คือเป็นหูฟังที่ฟังเพลงได้ค่อนข้างหลากหลายได้ยินชัดทุกย่าน แต่ก็จะเน้นในโทนที่ warm ซะมากกว่านะครับ ซึ่งก็จะฟังได้ดีในแนวของเพลงป๊อป โซล R&B ร็อกหรือฮิปฮอปนะครับ สรุปกันเลยครับสำหรับเจ้า oppo enco buds ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหูฟังอีกตัวที่จัดว่าคุ้มสุดๆ ได้เทคโนโลยีใหม่แบบจัดเต็มทั้งบลูทูธ 5.2 game mode ในตัวและเสียงที่เกินราคา ใช้ได้ทั้งฝั่ง iOS และ Android แต่จะใช้ได้ดีกว่าในฝั่ง Android นะครับ เพราะว่าจะปรับเพิ่มเติมผ่านแอปได้อีกนะครับสำหรับข้อควรระวังตัวนี้เลยคือตัวนี้ไม่แถมสายชาร์จมาให้ และบางโหมดจะไม่รองรับกับฝั่ง Apple นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ตั้งงบหูฟังไว้ที่ 1,000 บาทตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่อยู่อันดับต้นๆเลยครับ ก็สำหรับใครที่ชอบรีวิวเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วย หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนี้ก็สอบถามเรามาได้ที่ด้านล่างเลย แล้วยังไงก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ